สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับนายลูกสวัสดีครับ วันนี้เราจะพาภูพิงมาอาบน้ำกันนะครับ อาบน้ำไหมครับอาบน้ำไหมลูก อาบน้ำไหม ฮะอาบน้ำไหมลูก อาบนะ อย่าดื้อนะ โอเคนะครับก็มอมแมมมากนะครับดู ออกจากหลักตอนนี้เราจะพาครูพิงเข้าไปที่ปางนะครับก่อนอื่นจะเข้าที่ปางเราต้องอาบน้ำก่อนเนื่องจากว่า เล่นฝุ่นมากหลักเขาเป็นฝุ่นนะเป็นดินนะ เอาลง ลงนั่งลง ลง นั่งลงลงนั่งลง นั่งลงดิลง ลงลงขี้เกียจอาบน้ำละนอนลงเอ๊ะ นอน สายแล้วลูกสายแล้วนอนลง อากาศร้อนแล้ว นอนลงดิลง บนนี่นอนเลย น้ำหลุด นอนดินอนดิ น้ำหลุด โอ้โห ต้องฉีดฝุ่นให้ออกก่อนฝุ่นหนามากนะครับ ลูกชายเรา โอ้ยฝุ่นเล่นฝุ่นเยอะมากเลยนะภูพิง ฮะ เล่นฝุ่นเยอะเลยลูก เฮ้ย นั่งดิ นั่งดิอย่าบนลูกอย่าบน น้ำไม่แรงเลยนะ แป๊บนึงนะครับเอาดีลูกนอนดินอนลงดิ นั่งดินั่งดิ
เฮ้
โอ้โทรศัพท์ ลืมไปเอาไว้บนเสื้อนี่นะพี่
เอาไปจะย้าย สอบเลย
อ๋อ นอนลงดินอนลงนอนลงเดี๋ยวก่อนยังไม่เสร็จเลย นอนลงลูกนอนลง
ใช่หรือเปล่า
เอาดิเอา โอ้ลืมเอาแปลง เดี๋ยวแป๊บนึงลูกแป๊บนึงนั่งดิ ต้องขัดทุกวันนะ ไม่ขัดนี่โอ้ สกปรกมากเล่นฝุ่นทุกวันเลย
ก็รู้ป่ะ
เอาดิเอานั่งดิ นั่งดิลูกนั่งดิ อันนี้ก็อาบน้ำทุกวัน ถ้าไม่อาบนี่ ขี้ไคลเต็มเลยนะเนี่ย นี่ลูก เอาครับแป๊บหนึ่งนะ น้องดิ เอา แป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่ง เข้าใจอยู่แป๊บหนึ่งนะ อย่าบ่น พ่อยังไม่เหนื่อยเลย พ่อยังไม่บ่นนะลูกนะ เอาดิ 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 เนี่ยอนาคตอาจจะว่าขัดแรงนะครับนี่ แปรงนี้จะยาวหน่อยเป็น ไม่เจ็บนะแปรงธรรมดาเรานี่แหละครับนอนลงนั่งนี่นั่งนี่ นั่งนี่ งั้นถ้าขัดไม่แรงขี้ไคลไม่ออก ไม่ต้องกลัวน้องไม่เจ็บนะครับ หนังเขาหนา หนังหนาอยู่แล้วใช่ไหมลูก ใช่ไหม ใช่ไหมผู้พิงหนังหนาอยู่แล้วเนาะ งวงไหม ต้องงวงก็ต้องดีด้วยงวงก็จะมีสีคราบฝุ่นนะฮะไม่สะอาดนะ ถ้าเรา ก็สะอาดมาก นี่ต้องสาธิตในการอาบน้ำหน่อย บน นี่ฮะ นี่ก็จะออกนี่ก็จะ ดำนะครับ ผิวน้องจะดำหน่อย บนลง นี่นะฮะ นี่ด้านในก็ต้องขัดนะ นี่ก็ต้องขัดหน่อย เล็กๆนี่ บนลง <coughs> บนลง บน มาเร็วบน บนลง มาเร็ว เอา เอาลูกเอา มาเร็ว ถอย ถอย ถอยถอย เอา เอา เอาดิเอา เอา อย่าบนลูก เนี่ยเบน ถอยหน่อย ติดฝุ่นอยู่หรือเปล่าเนี่ย ถอย เดี๋ยวขาหลังสูงหลังสูง หลังสูง สูงฮะบน สูง สูง ดูดิ เนี่ยพี่มา เนี่ยเราให้มา สูง หลังสูง สูง สูงดิ ขี้นะครับน้องขี้ เดี๋ยวเดี๋ยวมา พอแล้วมาบนเอาบน ล้างงวงก่อนบนสูงโอ้สูง โอ้ โอ้ เฮียเฮีย สูง โอ้อย่า ที่บนสูงสูงอย่านะฮะบนโอ้ ฮะเป่าอย่าฮะเป่า โอ้ เฮียเฮีย โอเคนะครับไปแล้วนะครับ ก็มาขอบคุณนะขอบคุณ FC นะเฮีย ขอบคุณครับหน่อยสูง ครับเลยครับขอบคุณนะครับติดตามนะครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายนะบนสูงบ๊ายบายยับยับยับดิยับบ๊ายบายนะบ๊ายบาย บนบนไป กลับบ้านกันไป